อ๋อชาลีดุใช่ไหมคะ
ไม่ดู ไม่ดูใจดี
อืมไม่ดุไม่ดุจริง
ตำอีกแล้วเบื่อจริงๆเลย กินแบบส้มตำส้มตำ
ๆเออมีคนดุกว่ามีคนดุกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะชาลีเขามีแบบคนมาปราบแล้วค่ะ
ใช่ไหม
พี่ฟัน
อ่ะ
ร้านชื่ออะไร
คน ต้นนันแน็กบอกว่าสั่งส้มตำให้หน่อย อ้าว เสร็จแล้วคอมเมนต์จะหายหมดและทีนี้เราก็จะเข้าไปที่การตั้งค่าทุกคนรอแป๊บนึงนะ ดิฉันกำลัง อะไรเนี่ย สมองของผู้หญิงอายุสี่สิบที่ไม่ได้กินใบแปะก๊วยอะ
โหป้าแตงน่าอายไหมเนี่ย หนีเลยอ่ะเขาเห็นสภาพป้าแตงรับไม่ได้หนีแล้ว
ฮะหนีไปเลยเหรอ
หนีไปแล้ว
เทรนเนอร์ของดิฉันบอกว่า พี่ชายคนเมื่อกี้ที่ชื่อมิกซ์อะ เขารู้สึกแบบน่ากลัวแล้วเขาก็เลย
สวัสดีค่ะ
สุด ดิฉัน ก็ได้พบเจอกับญาติผู้ใหญ่ ที่พอดิฉันเจอปุ๊บ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะป้าแตง
ขอบคุณค่ะแม่นิด นี่คือ
ค่ะ
พี่สาวที่ดิฉันรู้สึกสบายใจ
ค่ะ
มาแล้วพี่นิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยดีใจจังเลยหนูได้คุยกับแม่นิดแล้วหนูก็คอยตามดูแม่นิดอยู่นะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วมีแต่คนกดคำมาทุกคน ได้เจอผอโรงเรียนค่ะ พี่นิดอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ อยู่เชียงรายค่ะ
อ๋อเชียงรายอยู่อำเภออะไรอะคะ
อำเภอเวียงชัยค่ะ
เวียงชัยเหรอคะ
เพิ่งกลับมาเมื่อวานค่ะเพิ่งมาถึงเมื่อวาน
เวียงชัยกับเวียงป่าเป้าใกล้กันไหมคะ
ไกลกันอยู่ค่ะ
อ๋อ
ป้าแตงเคยมาเหรอคะ
หนูชอบ อะไรนะคะ
เคยมาเที่ยวเหรอคะ
หนูชอบเชียงรายมากเลยเพราะว่าพี่สาวของแฟนนะคะชื่อป้าอูอ่ะก็คือสามีอยู่เชียงราย
อ
แต่หนูยังไม่มีโอกาสได้แบบว่าไปอยู่นานๆไปเที่ยวนาน
ืม ต้องมาช่วงช่วงหน้าหนาวหรือเปล่าคะหน้าหนาวก็จะมี หน้าหนาวก็จะมีอะไรให้เที่ยวเยอะอยู่ค่ะ
ๆใช่ค่ะไม่ต้องหน้าหนาวว่าหน้าอะไรก็เที่ยวสบายนะคะเชียงรายอ่ะ
ใช่ไหม
เชียงรายอ่ะขนมจีนน้ำเงี้ยวอร่อยมีใครเคยไปกินแบบขนมจีน
อันนี้เพิ่งมามาถึงลงเครื่องมาถึงเมื่อวานค่ะ
อ๋อ โอ้ยดีจังก็คือใส่ชุดเตรียมนอนแล้วใช่ไหมคะพี่นิดขา
อืม มา ค่ะแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้เจอ เอฟ ซี หลายวันแล้วก็เลยก็เลยไลฟ์หน่อยแล้วก็เมื่อกี้ก็เห็นเห็นเห็นอยู่กับน้องอยู่
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ทุกคนก็บอกพี่เคกับป้าแตงหน่อยพี่เคกับป้าแตงหน่อย
อ๋อ โอ้ยหนูดีใจจังเลยอ่ะวันที่หนูมา พี เค แล้วก็มีแบบแม่นิดมา พี เค กับหนูแล้วเทรนเนอร์หนูอ่ะ
ขอบคุณค่ะดีใจเหมือนกันตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
เทรนเนอร์สุดโหดของหนูเขาบอกว่าให้หนูอ่ะร้องเพลงให้แม่นิดฟังไปด้วย
โอ้ยอย่า
บอกว่าให้หนูอ่ะไปร้องเพลงแล้วก็ให้แม่นิดฟังแม่นิดมีลูกไหมคะ
มีค่ะจุนจุนนี่รอปะโชคดีอีโมกะอินซ่ากุสวัสดีครับเยปุเกสวัสดีครับสวัสดีครับเยปุเก
โอ้ยน่ารักจังเลยลูกสวัสดีครับอายุเท่าไหร่แล้วอะคะแม่นิด
สิบสามแล้วค่ะขึ้นมหนึ่ง
อ๋อก็เดี๋ยวแบบชื่ออะไรนะคะน้องอะไรนะคะ
ชื่อน้องยงจุนค่ะ
น้องยูโรโอ้ยน้องยูโรน่ารักมากเลยอะ
누 군데 어디
คน
잠시만 괜 괜찮아 응.
มีคนบอกว่าแม่นิดลืมติดไมค์ค่ะ
อ๋อไม่ปกติมันถ้าไลฟ์ที่เกาหลีอ่ะมันมันมันมีได้นะคะแต่ว่ามัน หกจี ไงคะถ้าเอามาไทยด้วยก็รองรับไม่ได้ก็เลยไม่เอามาค่ะ
อ๋อ ที่ไทยยังไปแบบแค่ ห้าจี
ใช่ค่ะก็เลยก็เลยไม่พกมาค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็คือป้านังอ่านเมนต์นะตอนเนี้ยเทรนเนอร์ป้าแต่งเพียบเลยแม่นิด
ได้ไหม
เทรนเนอร์หนูเยอะมากแต่ไม่เป็นไรเทรนเนอร์ที่ดุที่สุดและโหดที่สุดอะอยู่ข้างๆค่ะเขากำลัง train หนูอยู่ค่ะเขากำลังสอนหนูแบบว่า
อ่า
แม่นิดค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงให้แม่นิดฟังนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ก็ก็แบบเออมาแล้วอย่างนี้
ต้องเรียกว่ายังไงดี
เออใช่ไหมพี่นิดพี่นิดอยากให้หนูเรียกแบบไหน
ต้องเรียก ไม่ใช่เรียกแม่นิดก็ได้แต่ว่าป้าแตงป้าแตงป้าแตงสี่สิบสามใช่ไหมคะ
สี่สิบเอ็ดค่ะ
เอ็ดเหรอโอ้ยขอโทษค่ะสี่สิบห้า
อ๋อพี่นิดน้องแตง
น้องแตงโอเค
เรียกเรียกอะไรก็ได้ค่ะเรียกได้หมดเลยค่ะ
ไม่ คนทั้งโลกเรียกว่าป้าแตงไง
อ๋อ
แต่ว่าก็เรียกเรียกน้องแตงเรียกน้องแตงก็ยังไงอยู่ไม่รู้
ขอบคุณนะคะเรียกเรียกป้าแตงก็ได้ค่ะแม่นิดค่ะ
ค่ะ
มาป้าแตงอาจจะร้องเพลงให้แม่นิดฟังนะทุกคน
ขอบคุณค่ะ โอเค
เออเดี๋ยวเพลงอื่น
เสียงดีมาก
อีกไว้ก่อน
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคน
แม่นิดหนูก็ตื่นเต้น ไม่ใช่แม่นิดคนเดียวที่ตื่นเต้นนะ
อ๋อชาลีดุใช่ไหมคะ
ไม่ดู ไม่ดู ใจดี
ส้มตำอีกแล้วเบื่อจริงๆเลย กินแบบส้มตำส้มตำ
อืมไม่ดุไม่ดุจริงๆเออมีคนดุกว่ามีคนดุกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ซัน
อ่ะ
ร้านชื่ออะไร
คน ต้นนันแน็กบอกว่าสั่งส้มตำให้หน่อย ชาลีเขามีแบบคนมาปราบแล้วค่ะ
ใช่ไหมเอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณ
เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงให้แม่นิดกับแม่แม่ทุกคนนะคะ
ค่ะ ทุกคนไม่พี่ไม่มีไม่พี่ไม่มี
สองมือที่ดูเหมือนโลกอ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น สองมือที่ดูไม่มีความสำคัญ คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป แม้เพียงร่างกายนั้นเกิดเป็นหญิง แท้จริงหัวใจนั้นแกร่งยิ่งกว่าชาย ขอเพียงให้เป็นไปดังที่ตั้งใจ จะทุกทนเดียวดาย ไม่มีความสำคัญ อันมือไกว เปล่งแสง อะไรมา คือหกแค่ ลองพิภพจบสากล
แม่นิด
ค่ะ
สุขสันต์วันแม่รอเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ พี่
ป้าแตง
อะไรนะคะ
ป้าแตงจะทำยังไง
อะไรนะคะแม่
ก็สุขสันต์วันแม่น่ะตัวเองตัวเองต้องสุขสันต์วันป้าหรือเปล่าคะ
เหมือนกันปะก็เดี๋ยวหนูก็แบบทุกวันแม่ปกติอ่ะก็คือนัดแม่กินข้าวทุกวันเป็นธรรมเนียมไปเลยนะคะ
มีแต่ละ อ่า
<laughs> มีคนบอกไม่ได้ฟังมาก เออตอนเด็กเราฟังเพลงนี้กันเนาะ
ใช่ค่ะ วันแม่แล้วก็ เพลงอะไรอีกค่าน้ำนมใช่ไหมมีค่าน้ำนมแล้วก็
เดี๋ยวแม่นิดจะร้องให้ทุกคนฟัง
อ้าว <laughs> ไม่มีไมค์อะไรเลยเขาไม่ได้เตรียม
ขอเพลงค่าน้ำนมเคยงั้นเดี๋ยวเราลองไปด้วยกันดีกว่า เพราะว่า
อืม
แม่นิดอะก็ต้องมีแม่เหมือนกัน แล้วแม่นิดก็มีลูกเหมือนกันใช่ไหม ดูแบบเข้าแบบเป็นทีมวันแม่มากสุขสันต์วันป้า แม่นิด เอาหนึ่งนะ แม่
ขอค่าน้ำนมนะคะค่าน้ำนมได้ทุก
ทุกคนเรามาร้องไปด้วยกันนะ เพลงค่าน้ำนม เนาะปกติเราก็จะแบบทานข้าวกันวันที่สิบสอง
ค่ะ
อืม สุขสันต์วันป้า
เอาไม้อันนี้ไม้ของเราเองนะทุกคน
เออแม่นิดมีไหมนะคะ
ไม่เป็นตราโรงเรียนนะไม่เป็นตราโรงเรียน
นี่ออกมากัน จะได้ถนัดถนัด ลงซันเรามาร้องเพลงวันแม่ด้วยกัน เออทุกคนรู้ไหมว่าเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ววันแม่ป้าแตงตกต้นไม้ให้แม่ดูค่ะทุกคน
ยังไง
แม่แตงที่ป้าแตงตกต้นไม้อะคือตกวันแม่นะคะ แม่ก็ดู สงสารแม่มากนะคะ ที่จริงตอนแรกเรากำลังจะไปกิน กินไปกินสุกี้ร้านดังกันอยู่นะ แต่ดันตกต้นไม้ก่อนไปอยู่โรงพยาบาลแทน
เป็น
ค่ะ
เป็นอะไร
นิยมเดี๋ยว ค่ะ น้ำแม่นิดรอแป๊บนึงนะคะ แม่นิดน่าจะใช้โซเชียลเก่งกว่าหนูอ่ะ น่าจะใช้เทคโนโลยีเก่งกว่าหนู น้ำ นม ค่ะ เออ มันจะช้าๆหน่อยนะคะ
ได้เลยไม่มีปัญหานะคะน่าจะพอๆกันนะคะระดับระดับของการใช้ ไอ้เนี่ย
<laughs> ยังค่ะ พอมากจ้ะ หนูยังไม่ได้ลองเลย อิ่มอุ่น เออ <coughs> มาแม่เรามาลองไปด้วยกันนะคะ ทุกคนสุขสันต์วันแม่นะคะ วันแม่แตงป้าแตงก็คงอยู่กับแม่
แม่ค่ะ
แม่นิดก็ไปเล่นกับลูก
แม่
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่ยังเฝ้าห่วงห่วงลูกเพื่อเราแม่ยังนอนเปล แม่ เราเฝ้า ละเท ปล่อยลูกน้อยเพียงความทุ่มเท ด้วยใจ
มอบให้กับคุณแม่ทุกคนนะคะ
ค่ะ เรารู้สึกว่าเราจะเป็นแบบ พี เค กตัญญูขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นแบบ พี เค ไลฟ์วันแม่กตัญญูรู้คุณ
เราก็ต้องตาม ตามเขาเรียกอะไรคะเทศกาลใช่ไหมคะตามเทศกาล
ค่าน้ำนมหายไปสามพันนะ เทรนเนอร์ ค่ะพอเราร้องเพลงค่าน้ำนมปุ๊บ คนเราหายไปหมดเลยแต่ว่าไม่เป็นไรป้าแตงแบบ
หายแต่เขาก็ไม่ได้หายมาฝั่งนี้นะคะ หายก็ไม่ได้หายมาฝั่งนี้นะคะน่าจะไปทางอื่น
ไม่เป็นไรอะค่ะคือแบบว่า คนที่ยังอยู่ก็คือเราอ่ะอาจจะแบบ คิดถึงแม่เนาะก็ยังอยู่กับป้าแตงนะอยู่กับเพลงแบบวัยเก้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์อะไรอย่างนี้ไปหา เบส ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอเรากลับไปหามูมูเนี่ยเดี๋ยวให้มูมูแบบถ่ายสติกเกอร์นะคะมิตรแท้คูบอล
<laughs> ไม่ใช่คือบอล
พี่นิดรู้เออทุกคนรู้ไหมว่าที่เชียงรายที่พี่นิดอยู่อ่ะอาหารเหนืออร่อยมากเลยอ่ะ คือคนเชียงรายอ่ะเขาจะกินแบบไม่หวานอ่ะใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะใช่ค่ะก็คือแบบที่เป็นแบบแนวงานบวชหรือว่างานชุดดำอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็คือจะอร่อยมากเลยนะ
อืมใช่ค่ะ
ของกินอ่ะ ค่ะเพราะว่าก็จะเป็นญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเขาก็จะทำมาเป็นแบบรสชาติของคนแบบท้องที่จริงๆอ่ะ
น้ำเงี้ยวนี่เคยทานไหมคะน้ำเงี้ยว
หนูว่าไม่เคยทำแต่ว่า
เคยทานไหม
หนูอะชอบทานมากเลยค่ะตอนหนูอยู่นครสวรรค์หนูก็จะได้ทานบ่อยเพราะว่าเจเจพี่สะใภ้หนูเนี่ยเขาก็แบบมีมาจากเชียงรายเชียงใหม่กันนะคะ
อ่า
พี่นิดทำเป็นไหม
ทำน่าจะเป็นอยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้จะกินได้กันกี่คนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จะกินได้คนเดียว
แต่อร่อยจริงค่ะพวกเครื่องอะไรเงี้ยถั่วเน่านะคะแกงฮังเลก็คืออร่อยมากเลยนะคะขอบคุณนะคะพี่นก
เข้าใจ ขอบคุณทุกคนนะ
บ้านพี่นิดทำกิมจิอ๋อใช่เพราะว่าพี่นิดอ่ะ
อยู่เกาหลี
น้องมาอยู่นี่พี่นิดก็จะแบบว่าถนัดทำกิมจิ
ค่ะ เป็นเป็นน้าค่ะเป็นน้า น้าที่แต่งงานกับกับคนเกาหลีเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ก็มาเปิดร้านอาหารเกาหลีอยู่อยู่ในบ้านของตัวเองเนี่ยค่ะก็ก็มีออเดอร์บ้างอะไรบ้างแล้วก็พวกผักพวกอะไรก็ปลูกเองทั้งหมดเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ่ะดีจังเลยค่ะจอผักกาดแอะ อย่างนี้พี่นิดก็ต้องแบบชอบลันนาคัมมิ่ง ลันนาน้องลันนาคัมมิ่ง
โอ้ มีทุกชุดค่ะ
นะจริงปะคะ
มีทุกชุดจริงๆ
เออ แต่ก่อนแต่ไร
ไปแอวตังใดกันเฮา
เราก็ไปด้วยกัน
ถึงวันแสนมวนใจ พอพบผู้จากสาวชาวกรุงบ่เต้าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา
แอะ
แต่
เออ
มันช่วยกำปั้น
มา เราต้องลองแล้วแหละเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้พี่นิดร้องนะ เดี๋ยวป้าแตงจะลอง
เราร้องไปด้วยกันได้ไหมคะ กลัวค่ายเพลงกลัวค่ายเพลงจะมาดึงตัวไปอยู่ค่ะทุกวันเนี้ย
เออ
ไม่ค่อยจะร้องที่ไหนนะคะ กลัวค่ายมวยจะมาดึงตัว
ดีมากเหมือนกัน
บอกว่าก็ถ้าพี่นิดดังพี่นิดก็อย่าลืมหนูนะ
หมดแล้ว จ้างไปอยู่แถวคูบอลนะคะจ้างไปอยู่แถวคูบอลได้เลยนะคะ
เอ
เป็นเป็นเด็กยกเป็นเด็กยกลำโพงก็ได้เป็นเด็กเช็ดไม้ให้กามินก็ได้ให้ชาลีก็ได้
อ พี่นิดบอกว่าฉันทำได้ทุกอย่าง
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราจะร้องเพลงไว้ใจได้กากับพี่นิดนะ
ไม่ได้ร้องนานมากแล้วนะคะทุกคนถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ
อ๋อทุกคนหนีไปห้องเบสเดี๋ยวป้าแตงจะไป พี เค กับเบส
อ๋อเบสก็ไลฟ์อยู่เหรอคะ
เอ๊ะป้าแตงทำให้พี่นิดร้องเพลงได้พี่นิดเรามาร้องเพลงกันนะ
เดี๋ยวโอเคค่ะได้เลย
อ่ะเข้าไม่ทันอีกแล้วพี่นิด
ไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่
มันคืออายุ
อืมใช่
อ๋อเบสรอ พี เค เหรอเดี๋ยวร้องเพลงนี้กับพี่นิดเสร็จเดี๋ยวลงไป
ขอบคุณแม่ตองนะคะ
อ่ะพี่นิดเตรียมนะคะเดี๋ยวหนูพยักหน้าปุ๊บเข้าเลยนะ
โอเคค่ะ
ก่อนเปิดไรไปเอาตั้งได้กันเขาก็ไปต้อยกัน ตึงมันแสนมวนใจ
โอ้ พูดเช้าเช้ากรุงบ่ต้องใจ ไอ้ก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา เพียงว่าเหมือนเจือกำปั้นแล้วกาหูจากเพียงหน้าตา หูใจปั้นหรือเปล่า ถึงวันปันนี้พอใจมาคอยเฝ้า จึงจะอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ
ปากแดงแดง
จะไว้ใจได้กา หน้าสวยจะไว้ใจได้กา อะไรอีกต่อค่ะต่อช่วยกันหน่อย
ขาว จะไว้ใจได้กา
จะไว้
ตาหวานหวาน
จะไว้ใจได้กา
สวยเอวลอย
จะไว้
จะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา พี่นิดหนูขอฟ้อง
อะไรคะ
มีคนเม้นบอกว่า สองป้าไททานิก
คืออะไรสองฟ้าไททานิก
อาล่มไงค่ะเรือล่มค่ะบ่ใจ
เรือล่ม ไม่มีเรือล่มทุกคน
ข้าเจ้าจะไว้ใจ
ใจได้จ้า
ตา ก็คือป้าแตงอ่ะต้องกดปิดเพลงเพราะว่าพอเปิดอ่ะแล้วเสียงเสียงป้านิดก็คือป้านิดไปละเสียงแม่นิดอ่ะก็จะ delay ทุกคนเออตอนนี้ทุกคนไปอยู่กับเบสใช่สิดิฉันมันแก่
เรามันแก่แล้ว
เรามันแก่หนังเหนียวก็ชากไว เดี๋ยวนะ
เราไม่ได้ร้องนานมากๆแล้วนะคะก็เลยจำเนื้อไม่ค่อยได้นะคะ
เออ เบสรอแล้ว ต้องทำยังไงอ่ะก็คือตอนเนี้ยอีกยี่สิบหกวิเขาบอกว่ายังเปิดไม่ได้เพราะว่าแป๊บนึงนะ
โอเค
เออเขาบอกว่า
หมายถึงเราต้องเราจะพีเคคู่เหรอคะ
ต้อง ต้อง พี เค จบก่อนแล้วถึงจะเรียกน้องเบสมา ได้ค่ะอยู่ต่อ
อันนี้จบแล้ว
เดี๋ยวเราให้จบรอบนี้แป๊บนึงนะคะ
อันนี้ อันนี้จบแล้วนะคะขอบคุณ
คะ
เทพเทพตองนะคะบุ๊กคุณบุ๊กบิ๊กนะคะหกแปดเก้า
เอาป้าลงนะอ่ะงั้นเดี๋ยวป้าแตงอ่ะขอสวัสดีป้านิดก่อนแม่นิดป้าอะไรล่ะป้าแตงแม่นิดแล้วเดี๋ยวเอาไว้เรามาไลฟ์คุยกันใหม่นะคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะแม่นิดดีใจที่ได้คุยกันนะคะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น <laughs> ดีใจด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
มาหาทางออกก่อน
ให้หาไม่เป็น